ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะอาจารย์แอด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ข่าวอินไซต์ตำรวจนะคะโหยวันนี้นะคะ บอกคำเดียวว่าตื่นตาตื่นใจ และไม่ใช่แค่ตื่นตาตื่นใจ ตั้งแต่ทำรายการพระมาหลายหลายครั้งทุกทุกครั้งที่หมวยทำนะคะอาจารย์
ครับ
คือหมวยไม่เคยเห็นพระแบบนี้ เอาตรงๆเลยนะท่านผู้ชม คือหมวยเองทำรายการจับแล้วก็ขนลุกทันทีแม้แต่พูดอยู่ตอนนี้ก็ขนลุก
เป็นยังไงครับ เขามี มีความต่างเหรอ
ต่างต่างมาก แต่ต่างยังไงคือ อยากให้อาจารย์อธิบายว่าทำไมพระเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไง และทำไม เอ๊ะทำไมพระแบบนี้ไม่ผ่านตาหมวยมั่งเลย แต่นี้เป็นครั้งแรกนะคะท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเอ่อหมวยอุปโลกขึ้นมา หรือพูด พระก็มันเหมือนกัน ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่หมวยจะพูดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจะให้ขึ้นกล้องทุกอย่างว่าทำไมทำไมหมวยถึงรู้สึกแปลกกว่าอ่าออกรายการพระมาเป็นไม่รู้ตั้งกี่ร้อยพันครั้งอ่ะทีนี้อาจารย์ช่วยอธิบายหนูหนูหนูคือหนูอยากรู้ว่าทำไมเป็นไปเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาดาม
ค่ะ
เนี่ย ก็ถือว่าศีลเสมอนะ
โอ้สาธุเจ้าค่ะ สาธุเลย
ศีลเสมอจึงได้มาพบเจอได้ได้ร่วมทำสิ่งดีๆเนี่ยถวายเป็นกุศลถวายเป็นพุทธคุณ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระลึกถึงท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
พุทธจารย์โตนะคะ ใช่ค่ะ
นะที่ท่านสร้างพระแล้วก็บรรจงสร้างปลุกเสกไว้ให้
ค่ะ
ปวงชนชาวไทยเนี่ยลูกหลานเนี่ยได้ชมบารมีเนี่ย
อืม ก็ได้
ใจเต้นเหมือนกัน
คือ คือชมบารมีอ่ะ เข้าใจค่ะ แต่ว่าพระที่อยู่ตรงหน้าหมวยนี่นะคะ เป็นพระที่หมวยดูก่อนจะออกรายการ ซึ่งหมวยเห็นแล้วแบบ โอ้โห ข้าง ข้างในแบบตื้นตัน เพราะว่าพระที่อยู่ตรงหน้าหมวยเนี่ย หมวยยังไม่เคยเห็นอาจารย์ท่านใดมีนะคะ อันนี้พูดจริงๆนะคะ คือออกจากใจซึ่งหมวยทำรายการพระมาเยอะพอสมควร
เยอะนะ
เยอะไหมคะอาจารย์
ที่อาจารย์ได้ติดตามมาดามหมวยอ่ะ
โอ้ยขอขอบพระคุณนะคะ
ได้ติดตามชมเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็
ครับ
คือในใจ ในใจเราเป็นเด็กอีสาน
อือฮึ
เป็นคนที่อยู่ในวัฒนธรรมอันดีงามมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วซึ่งพ่อแม่ทางอีสานจะสอนลูกให้อ่า
ครับ ครับ
เป็นคนที่เข้าวัดเข้าวา
ครับ
แต่พระแบบเนี้ยเคยเห็นในฝันเท่านั้น แต่วันนี้หมวยได้เห็น หมวยได้เห็นหมวยได้เห็น
ก็ชื่นใจในในฐานะผมอาจารย์แอดเนี่ยมาดามหมวย
ของจริง ค่ะ ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยเมื่อหลายปีก่อนแล้วผมไปกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ระลึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสีเนี่ย
ค่ะ
อยู่ตลอดเลยเพราะผมอยู่ชลบุรี
อืม
นะครับแต่ว่าในจิตสำนึกของผมเนี่ย พ่อแม่วงตระกูลสอนมาแล้วก็คุณอาเนี่ยสอนให้ดูพระสมเด็จวัดระฆังอย่างเด็กๆเลย
เหรอคะ
ผมเนี่ยแอบ <laughs> แอบแอบแอบศึกษามานานแต่ว่าผม
อื ม
ไม่ไม่ได้บอกครอบครัว ไม่ได้บอกใคร เสร็จแล้วเนี่ย ผมไปนั่งสมาธิ ที่โบสถ์วัดระฆัง
ค่ะ
สวดชินบัญชรถวาย หลวงปู่โตอะนะครับ
อืมค่ะ
ว่า อาราธนาหลวงปู่ว่า หลวงปู่ช่วย เบิกเนตรนำทางลูกด้วย ให้ลูกได้
อ่า อืมหมวยเข้าใจแล้ว
ได้เจออ่ะ
และหมวยก็เองเป็นเป็นเป็นบุคคลหนึ่งซึ่ง หนูไม่เคยมีพระแท้ขึ้นคอ หนูบอกตรงๆเลย
นะครับ
แต่มันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับเราเองด้วยการที่ว่าหลวงพ่อเจ้าขานี่ก็ไปนั่งกราบกราบในโบสถ์นะคะแต่ไม่ได้มีองค์ท่านขึ้นคอสักสักองค์นะคะ
ครับ
หลวงพ่อเจ้าขา ถ้าลูกมีหลวงพ่อเสด็จมาที่คอลูกไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ช่างลูกจะกราบศรัทธาแล้วลูกก็จะศรัทธาไปตลอดชีวิต
อืม อืม มันออกจากข้างในใช่ไหม
ออกจากข้างในแล้วพอออกจากข้างในเสร็จปุ๊บ
อืมความรู้สึกนี้อืม
สามวันหนูได้พระมีคนเอามามอบให้
โอ้
อ่าหลังจากนั้นมาหนูก็ทำคลิป ที่ทำคลิปอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งถวาย ถวายอ่าให้หลวงพ่อพุทธจารย์โตใช่ค่ะเป็นคนที่เผยแผ่ค่ะ
อ๋อเผยแผ่ เผยแผ่ เผยแผ่บารมีของท่านที่ท่านท่านเจ้าพระคุณท่านสร้างปลุกเสกไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคุยกันมานานนะฮะ วันในวันนี้
วันนี้อยาก หนู
จะมีหลายๆคลิปเลยติดตามนะ
ใช่ค่ะแต่คลิปที่หมวยอยากให้ส่งพระ ตอนนี้องค์นี้คือพระเกศชโย
อ่าเดิม
ทำไมต้องมีพระเกศชโยคะเกศชโยนี้ตั้งขึ้นมาแบบไหนตั้งจากอะไรหนูอยากรู้เพราะหนูเป็นเด็กรุ่นหลังหนูไม่รู้
คือได้ศึกษา
ค่ะ
ได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระโตพรหมรังสีเนี่ย
ค่ะ
นะครับโยมแม่ของ ของท่านเนี่ยชื่อเกศ
อ๋อเหรอคะ
ครับแล้วก็
อุ้ยมีใครไม่รู้เหมือนหมวยไหมอ่ะ
วัดวัดเกศชโยอ่างทองอ่ะเดิมน่ะที่ศึกษาทางรุ่นเก่าๆอ่ะ
อืม ค่ะ
คนพื้นที่เขาเรียกว่าวัดชัยโย
อ๋อสมัยก่อนแค่ชื่อวัดชโย
ใช่
ไม่ใช่เกศชโยเกศชโยนี่เป็นอ่า
ครับ
คุณแม่ของพุทธจันโต
คือโยมแม่ชื่อเกศ
อ๋อ
แต่ก็จึงมาปรับ มาปรับเป็นวัดเกศชัยโยแต่จริงๆแล้วดั้งเดิมนะชื่อวัดชัยโยอันนี้คนพื้นที่เรียกนะ
ก็ อ๋อก็
นะครับคนพื้นที่เรียกและคนพื้นที่ที่ยังยังมีชีวิตอยู่นะโทรมาหา มาหาอาจารย์แอดอาจารย์แอด
เหรอคะ
ครับโทรมาหาเร็วๆนี่เองถ้าออกคลิป
อืม
พระเกศวัดเกศชัยโยเนี่ยเดิมทีให้ สื่อความหมายให้ชัดเจนว่าชื่อวัดชัยโย ชื่อแรกแล้วมาปรับมันวัด
เป็นความรู้นะคะท่านผู้ชมซึ่งหมวยเองก็ไม่รู้ ความที่เราไม่รู้เราอยากรู้
ครับ
และทำไมเกศชัยโยเนี่ย มีหลาย มีหลายแบบมีหลายชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้น แล้วกี่ชั้นอีกคะ
ใช่มีหลายแม่พิมพ์นะครับออกที่วัดระฆัง
ค่ะ
ก็มีออกแล้วก็ ทำแล้วก็ไป ครับบอกบุญหรือว่าแจกญาติโยมทางอ่างทอง ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับตามที่
อืม
ครูบาอาจารย์ได้ แนะนำแล้วก็บ่มสอนตัวผมมาเนี่ย
แต่องค์นี้ที่หมวย
ตรงนี้มาชมครับ
ที่หมวยเห็นแล้วหมวยขนลุกนะคะ คือองค์นี้นะคะ อ่ะองค์นี้คือแบบเก่าเก่าจริงๆแต่เราจะขึ้นกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะคะ
มาทางนี้ครับ ครับ
อ่ะเพราะว่าองค์เนี้ย คือหมวยไม่เคยเห็นนะพระเก่าแบบนี้ แล้วหมวยอยากเห็นในกล้อง
นะลองดูครับ
เราจะได้
ลองตัดมากล้องนี้นะฮะเนี่ยผมให้ดูฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราดูในมิตินอกนะครับมิตินอกก็คือซูมเข้ามาให้ชัดเลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ชัดชัด
มิตินอกก็คือจะเห็นว่า
ค่ะ
อ่าเป็นพิมพ์เกศชัยโยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นกล้องให้ท่านผู้ชมดูพร้อมกันนะคะ
นะ อันนี้น่าจะเป็นกี่ชั้นนะหกชั้นใช่ไหมครับ
หกชั้นใช่ไหมคะ
หกชั้นนะเกศชัยโยหกชั้น
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าทาง ทางกลุ่มคณาจารย์เรียกว่า นะครับเรียกว่าพิมพ์ ตลกอกตลอดนะหกชั้น
อ๋อใช่ใช่บางคนก็เรียกอย่างนั้น
บางนั้นฮะคณาจารย์แต่ว่า
ค่ะ
เราเข้าไปดูที่กล้องขยายกำลังสูง นะกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยบางท่านเรียกว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยบางท่านเรียกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน อันนี้ก็คือเลนส์ไมโครสโคปเนี่ยแบบซูมกระบอกยาวเนี่ยเราใช้ได้ทั้ง เหรียญคณาจารย์พระหล่อนะครับแล้วก็พระเก่าพระกรุแต่ว่าเรานี้เราส่องกันที่พระ
ค่ะ ค่ะ
เกศชโยนะครับ
เกียรติชโยค่ะ
เป็นเนื้อที่ขึ้นรูปได้เป็นองค์เกศชโยเนี่ย เขาเรียกว่า ส่วนที่จะมาขึ้นรูปได้เขาเรียกว่าเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยเก่า
ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะ คือ คืออยากอยากให้ท่านผู้ชมดู อาจารย์ พระมีพระสวยๆไม่บอกกันนะคะ
บอกเลยครับว่านัดกันไม่ว่างเลยเจอ
บังเอิญหมวย
มาดามไม่ว่างวันนี้
หมวยถ่ายละครด้วยหมดเลยไม่ว่างค่ะ นี่คือแบบ
เป็นไงฮะ
อยากเป็นเจ้าของ
ครับ
<laughs> อยากเป็นเจ้าของ
ถ้า ก็จะพูดถึง จะพูดถึงกาลเวลานะครับอันนี้คือคาบกาลเวลานะครับ
ค่ะ
ให้จำหลักว่านะครับ พระเก่าที่สร้างขึ้นรูปด้วย เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ย โบราณเนี่ย นะครับความเป็นโบราณเนี่ยเขาใช้ปูนหอยเขาเรียกว่าปูนดิบ ปูนดิบเป็นอย่างไรแล้วอันนั้นคืออันนั้นคือ
นี่แหละค่ะอาจารย์
สิ่งที่จะท้อนไฟวงแหวนนะครับเราขยายพอประมาณอันนี้ก็
โอ้ค่ะ
พอคำนวณได้ว่า นะน่าจะเกินนะฮะ หนึ่งพัน เท่าหรือ หนึ่งพันเอ็กซ์
อาจารย์ลองเลื่อนจุดอื่นดูหน่อยนะคะ
นะครับ แต่ว่า นะครับกายภาพของพระเนี่ย
อ๋อนี่ไงอาจารย์ชัดเจนเลยค่ะ
อันนั้น อันนั้นผลึกฮะ มาดามหมวยลงส่งที่ผลึกเนี่ยนั่นนะฮะผลึกแคลไซต์ที่ตกผลึกทับซ้อน นะฮะผลึกทับซ้อนเนี่ยเป็นผลึกแคลไซต์ที่ ที่ทับซ้อนกันมานะครับนานมากและเก่ามากเนี่ย ก็จะกลับเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต
ถ้าไม่เก่าไม่มีทางขึ้นได้
อ๋อถ้าขึ้นคือพระทำคาบ นะฮะ ที่บางท่านหลายๆท่านเนี่ยเอามา ไลฟ์มาอะไรกันก็คือ เรา
อืม
เราไม่ข้องเกี่ยวแต่ว่า พระที่เป็นพระวรรณะที่องค์ต้นฉบับเนี่ย มีความต่างกัน
เขียวๆนี่เป็นมวลสารนะคะ หรืออะไร
ก็เป็นองค์องค์มวลสารอยู่ในภาพรวมขององค์ที่องค์ท่านที่ท่านผสมนะครับ
ค่ะ
บรรจงนะครับ บรรจง ลงพุทธคุณไม่ว่าเป็นผงอิทิเจ
ค่ะ
ผงปัทมัง
อืม
ผงตรีนิสิงเห
ค่ะ
ผงมหาราช
ค่ะ
และ หรือผงพุทธคุณ
ค่ะ
นะฮะก็จะมีทั้งนะครับมีทั้งผงว่าน ตะไคร่ใบเสมาแล้วก็อาจจะมีบางเวลาที่ใส่กล้วย นะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยบดตำ
สมัยโบราณใส่กล้วยข้าวที่เหลือก็ใส่ได้ข้าวต้มใช่ไหมคะ
ใช่ข้าวเลือฉันอันนี้ว่าตามตำรานะครับแต่ว่าวันนะขึ้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับตำราเขียนไว้ว่า ท่านใส่ น้ำมันตังอิ้ว เนี่ยเห็นฮะหรือน้ำอ้อยเคี่ยวจะขึ้นมานะแบบนี้
อืม นี่นี่ค่ะอันนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับองค์ต้นฉบับเนี่ยโทนสีต้องไล่มาดามหมวย
เอ๊ะแต่แต่ถ้าไม่ส่องกล้องอย่างนี้มองไม่ค่อยเห็นนะคะอาจารย์ใช่ไหมคะ
กล้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วย
อืม
ต่อยอดทำให้เราเห็น
ค่ะ
ว่า มีวันนะและมีผงพุทธคุณอย่างไรแล้วมีความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างไร
ค่ะ
นี่ฮะ มาดามเห็นไหมครับว่าถ้าพระองค์ต้นฉบับเนี่ยโทนสีจะไล่กันมาดามลองดูทีฮะ
ค่ะ
จะอ่อนไปแก่นะไปเข้มไปเรื่อยฮะ อ่าอมน้ำตาลอมเทาอมเทาแล้วก็ไปอมน้ำตาลเข้มเห็นไหมฮะ
ค่ะชัด
เป็นขาวขุ่น
ค่ะ
ก็เป็นมิติลักษณะ กึ่งคล้ายๆสีน้ำอันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบ นี่คือการเกิดตามกายภาพตามกาลเวลา ก็ต้องมีความเหี่ยว ในความเหี่ยวก็จะมีความฉ่ำในความฉ่ำก็จะมีความยุบตัวแห้งหด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะดูแห้ง แต่ว่าส่องกล้องขยายด้วยกำลังสูงเนี่ยจะมีความฉ่ำนวล
ช่ำ ช่ำ
ยุบตัวและก่อเกิดใหม่ ก่อเกิดใหม่คือกลุ่มที่มากับอะไรฮะปูนปกหอย เขาจะมีปฏิกิริยาตามหลักวิทยาศาสตร์คือเป็นแคลไซต์อะลาโกไนต์
ค่ะ
และวาเทอร์ไลท์
ค่ะ
ตัววาเทอร์ไลท์เนี่ยไม่ค่อยเสถียรแต่ว่าอะลาโกไนต์กับแคลไซต์เนี่ยจะทำให้เกิด
แคลไซต์ชัดเจน
มีความมันเงา
ขึ้นเป็นซ้อนๆซ้อนๆเลยนะคะอาจารย์
ใช่แต่ถ้าองค์ถ้าเป็นก๊อปปี้มันจะด้าน จะด้านนะไม่กล้าขยายแบบนี้
ก็ก๊อปปี้ขูดออกนะคะอาจารย์ห้ามก๊อปปี้นะคะ
ครับเนี่ยฮะ
เคยพิสูจน์มาแล้วก๊อปปี้นี่ขูดออกนะคะ
นี่คือ นี่ฮะ นี่ฮะผลึกที่ นะครับ
นี่นี่นี่ค่ะอาจารย์อ่าหยุดหยุดตรงนี้ก่อนค่ะอาจารย์
นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ
โอ้โห
หนึบไหมครับนุ่มไหมครับ
ไร้ที่ติ
หนึบนุ่ม
คือไร้ที่ติ
แล้วมีความฉ่ำไหม
คือสวยมาก
ฉ่ำนวล
สวยมาก
แล้ว พระมีชีวิตนะครับองค์ต้นฉบับเนี่ยจะมีชีวิตยังไงมาดาม เขาจะเกิดปฏิกิริยาเนี่ยซ่อมตัวเอง
อ่า
เขาซ่อมตัวเองฮะ
อาจารย์ย้ำอีกครั้ง พระมีชีวิต
ใช่ดูเหมือนมีชีวิต
อ่า
ชีวิตเนี่ยคือการเวลาเกินร้อยห้าสิบปี
เพราะว่า ท่านผู้ชมคะ บางคนก็จะงงพระอะไรมีชีวิต <laughs> คือพระมีชีวิตสำหรับคนที่เล่นพระจะเข้าใจนะคะ
ครับ
คือสวยแบบนี้แหละค่ะ คือเรียกว่าพระมีชีวิตนะคะ
อ่ามีชีวิต
มีมีการหด ยุบย่น
ใช่
เหี่ยวตัวลงไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีชีวิตของเขา
นะ นี่ฮะนี่คือนี่คือปฏิกิริยาในการเกิด
ค่ะ
นะซ่อมแซมและก็
อืม
ทับซ้อน ในลักษณะพระที่ได้อายุเนี่ยฮะ ร้อยห้าสิบปีถึงสองร้อยปีเนี่ย
อืม
กายภาพถ้าเป็นพระเนื้อผงปูนหอยหรือว่าพระสมเด็จวัดระฆังหรือเกศไชโยเนี่ย
ค่ะ
แคลไซต์ก็จะทับซ้อน เครื่องเซมเนี่ยสามารถดูลึกเข้าไปอีกแต่ว่า
โอ้ ใช่ค่ะ
ในองค์ความรู้ถ้าเราเรียนรู้เนี่ย นะครับกล้อง พลังขยายสูงเราปรับเลนส์ให้เหมาะสมเราก็สามารถที่จะเข้าใจได้
ชัด ชัดได้ค่ะ ชัดเจนด้วย
มาดามอันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะ
ถูกค่ะ
แต่มาดามรู้ใช่ไหมว่าวันนี้เอาต้นฉบับมาให้ดู
โล คือสวยมาก คือสวยจริงๆนะคะท่านผู้ชม
ทำคลิปมาเยอะใช่ไหมฮะ
เยอะค่ะ เยอะเยอะ
ครับ
เยอะจนรู้ว่า เออ ไม่ได้ไม่ได้เก่งค่ะ แต่พอรู้ว่าพระสวยเป็นแบบไหน ประมาณนี้ แต่ไม่ได้เก่ง
วันนี้ วันนี้ถึงขนาดตามหาอาจารย์แอดเลยเหรอ
ตามหาค่ะ ตามหาค่ะ
อยากชมใช่ไหมฮะ
อยากชมมาก
มีหลายคลิปนะท่านผู้ชมนะมีหลายคลิปเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปนะครับว่า
อ่า โอเคค่ะ
ว่าจะพบกับพระอะไร
อาจารย์ เดี๋ยวหมวยเห็นแวบๆเนี่ย อยู่ตรงหน้าหมวยนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ส่วนพระเกศชัยโยวันนี้นะคะ
ครับ
ยอมรับเลยนะคะท่านผู้ชม หมวยยังไม่เคยเจอพระสวยสวยที่สุดสวยสวยคือจะบอกว่าสวยอะไรขนาดนี้
คำว่าสวยเนี่ยคือ เก่า
อ่า ใช
ในใน่นามในนามคำว่าสวยคือต้องเก่าพระเนี่ยต้องเก่ามาก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าดูคู่กันนะครับระหว่างความเก่าและอะไรฮะ และพุทธศิลป์ ศาสตร์ศิลปศาสตร์
ถูกค่ะ
ต้องมีพุทธศิลป์แล้วก็มีความเก่า มีความเป็นมิติ
ค่ะ
ไอ้ความเก่าเนี่ยบอกถึงความอะไรฮะความชอบ
แล้วก็ ความชอบ
สวยอะไรฮะสวยเพราะเก่าสวย
เก่าสวย
ถ้าสวยถ้ามาดามหมวยบอก
อันนี้ยิ่งเก่ายิ่งไม่สวยนะ
สวยชอบ อันนี้ใหม่สวย <laughs> ครับเดี๋ยวพบกับคลิปต่อไปนะมาดามนะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ้หมวยเบิกบานด้วยนะคะ